ครับที่อำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนั้นมีการจัดประเพณีอุ้มสาวลงน้ำประเพณีที่เก่าแก่นะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าของชาวเกาะสีชังซึ่งก็เป็นประเพณีแห่งเดียวในโลกในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ครับ วันนี้ที่บริเวณบ้านเกาะขามใหญ่อำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนายสนธยาคุณปลื้มรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายณรงค์เทพเสนานายอำเภอเกาะสีชังพร้อมคณะผู้บริหารเทศกาลตำบลเทศบาลตำบลเกาะสีชังร่วมจัดงานประเพณีสงกรานต์วันไหลเกาะขามโดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานนี้เป็นจำนวนมาก สำหรับประเพณีสงกรานต์วันไหลเกาะขามนั้นจุดเด่นของงานคือการอุ้มสาวลงน้ำซึ่งถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่สืบทอดมาเป็นเวลาช้านาน โดยถือเป็นประเพณีเก่าแก่ของเกาะสีชังที่จัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่มีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ห้า และจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันที่ สิบแปด เมษายนบริเวณชายหาดเกาะขามใหญ่ นายณรงค์เทพเสนานายอำเภอเกาะสีชังกล่าวว่าการจัดงานประเพณีอุ้มสาวลงน้ำนั้นเนื่องจากในอดีตชาวเกาะสีชังจะมีอาชีพประมงเป็นอาชีพหลักต้องออกทะเลอยู่เป็นประจำ ดังนั้นในช่วงประเพณีสงกรานต์ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย จึงเหมือนเป็นวันที่กลุ่มชาวประมงได้หยุดพักผ่อนกับครอบครัวไปออกทะเลไปหาปลาแต่จะพาครอบครัวนัดเพื่อนฝูงมิตรสหายหนุ่มสาวพากันเดินทางจากเกาะสีชังมารวมตัวที่เกาะขามใหญ่ และลูกหลานที่ไปทำงานที่อื่นก็จะกลับมายังบ้านเกิด ทำให้หนุ่มสาวและครอบครัวมีโอกาสได้พบกันมาปรับความเข้าใจกันหรือขอขมาลาโทษซึ่งกันและกัน จากนั้นชายหนุ่มหรือผู้สูงอายุจะเลือกสาวที่ชอบแล้วขออนุญาตอุ้มสาวลงน้ำ ในระหว่างที่อุ้มสาวลงน้ำก็จะอวยพรซึ่งกันและกัน ส่วนผู้สูงอายุก็อาจจะจูงลูกหลานลงเล่นน้ำด้วยเช่นกันเพื่อให้ผู้สูงอายุได้ร่วมสนุกสนานกับครอบครัวอีกทั้งยังเป็นการขอพรในวันสงกรานต์ซึ่งเป็นวันปีใหม่ของไทยโดยจะใช้น้ำทะเลอวยพรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป นอกจากนั้นยังมีการจัดกิจกรรมที่สนุกสนานอีกมากมายเช่นการแข่งขันเรือพายการแข่งขันเรือหางยาวการประกวดธิดาปลาวาฬการแข่งขันร้องเพลงการแสดงของดาราและนักร้องซึ่งสร้างความสนุกสนานให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก